หรือพาพี่น้องเก็บ ลำไยหวานๆครับผม ครับแฟนอีสานบ้านนาครับผม สำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บลำไยครับ นี่ครับ ลำไยที่เก็บไว้ครับ ดูพวงครับ พี่น้อง นี่จะหมากใหญ่ๆครับผม หลายครับ เก็บไว้กินนะครับผมลำไย เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บเบิ่งครับผม อันนี้ก็ขึ้นมาครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง หมากมันเนาะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ขึ้นเอานะครับ ขึ้นมาสูง เห็นไหมครับผม ก็สิมาเก็บไว้กินแล้วครับ เก็บไว้กินแน่ขายแน่ครับ ก็ สูงพอสมควรนะครับ นี่ครับที่เก็บไว้ ไปพี่น้อง ไปพี่น้องเก็บเบิ่งอีกครับผม ความสูงก็ สูงแน่อยู่ครับ พี่น้องก็เดี๋ยวเบิ่งอากาศครับ หลังคาบ้านก็สูงเติบอยู่ครับผม สูงอยู่ นี่ครับอยู่พาพี่น้องเก็บ ลำไยหวานๆครับผม